โอ้ยในที่สุดก็เจอห้องสักทีนะฮะรอมาเป็นชาติเลยโอ้ได้เล่นแล้ววู้ฮู้มาเล่นกันเถิดทุกคนตีหญิงล้วนนะฮะบอกได้เลยว่ากระแตแต้แวดแน่ๆเอ๊ะเอ๊ะงานนี้ ซึ่งแต่ละคนโอ้ โอเคฮะมีผู้ชายหล่อๆมาคนนึงแล้ว ค่อยอุ่นใจหน่อย <laughs> โอเค โรงพยาบาลร้างนะฮะ อีกแล้วเหรอ โรงพยาบาลร้างอีกแล้วนะฮะ ก็หวังว่าเซตที่ผมจัดมาในตอนนี้น่าจะช่วยทำให้ผมแบบรอดชีวิตได้นะฮะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น โอเค เราจะเปิดประตูก่อนนะฮะขั้นแรกเพื่อที่ไม่ให้ผีนั้นนะพังประตูเราจะต้องรีบเปิดประตูก่อน
Okay.
เปิดกล่อง ซึ่งความสามารถของเจนนี่คืออีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบมากก็คือพลังกายของเจนนั้นจะมีมากกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวเธอนั้นจะหอบหอบแฮกแฮกกลางทาง ถ้าเกิดว่าเราจู๊เป็นแล้วก็หยิบ item ที่เป็นช่วยทำให้แบบว่าเสริมพลังกายเราให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราจุกได้รวด โอ้นักโทษนักโทษอีกแล้วเหรอนักโทษอีกแล้วเหรอ โอ้ยเปิดโอ้โห โดนไปดึงดอกโดนไปดึงดอก มึงมามึงมามึงมา เตรียมตัวตีเตรียมตัว มาเปล่า ไม่มาไปนู่นแล้วโอ้โห โดนไปดอกเดียวไม่เป็นไรนะฮะแต่ damage นักโทษนี่คือแรงจัดเลยนะแรงจัดประหลัดบอกในอำเภอยางอาออกไปกินไข่ข้าวแกงที่บางกอก รีบเลย ลงไปข้างล่างแล้วโอเคเรามาเปิดทำพิธีข้างบนดีกว่านะฮะ ได้ธูปแล้วเจ๋ง ไปไปไปได้ธูปแล้วได้ธูปแล้วไปไปไปอุ้ยตรงนี้มียา เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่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  ไปไหนอะ เมื่อกี้เหมือนยูริจะหยิบธูปไปป่ะหยิบตะปูนี่ไงตรงนี้ก็ได้ ให้มันห่างๆกันจากนักโทษหน่อยนะฮะ โอเค ตรงนี้นะเราวางธูปแล้ว ที่เหลือก็ตะปูมาเอาวางได้เลยเราไม่ได้เอา perk ทำพิธีมานะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเน้นเรื่องทำพิธีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าผีไม่ได้เราก็จะทำพิธีไปแต่ว่าเราจะทำส่วนในเรื่องหาของแล้วก็จู๊ผีซะมากกว่าเพราะในคลิปนี้ผมจะมาฝึกการโอ้มาแล้วพ่อมึงมานู่นแล้ว อยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่างนะฮะ โอเครีบก่อนรีบก่อนรีบก่อน มาปะมาวะอุ้ยโอ้โหโอ้โหมาสิมึงมามึงมามึงมา มึงมากูสาดน้ำสาดน้ำใส่ ลงล่างก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันฮุกตะขอหรือยัง โอ้ยแต่เจ็บเลย เจ็บอย่าบอกใครเชียว เอ้า วางสิอ๋อให้เราวางแทนอ่ะได้เราวางแทนให้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วไม่นะ ไม่โดนจับโอ้โหเรียบร้อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เรียบร้อยเอะ ไม่นะเฮ้อ เฮ้อ มึงนี่มันไอ โอเคนอนมีเขา เรามีแค่ชีวิตเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อย ต้องระวังตัวหน่อยละโอเค วางธูปเมื่อกี้เห็นธูปอยู่ อ๋อนั่นไง โอเค วางไปวางไป ลองเปิดกล่องนี้ดีกว่าเผื่อได้ยานะฮะ ผีนักโทษนี่น่าจะอยู่แบบว่าอยู่ ข้างบนหรือเปล่า หรือไม่ก็อยู่ฝั่งเกิดเรานั่นแหละ นะฮะ โอเค สวดอยู่ใช่ปะอ๋อเดี๋ยวเราสวดเองเราสวดเองมา โอเค ได้อยู่ ผีอยู่53ไกลอยู่นะไกลอยู่อุ้ยโดนจับโอ้แล้วแม่งจับกูไอเวรเอ้ย มึงจับกู โอ้โหสวยมากเลยฮะ <laughs> แม่งจับใครไม่จับจับผมเฉย โอ้แย่แล้ว ตายห่าแล้ว ยัน เอามานี่ เอายันมานี่ พันเลย รอนมา โอเค เฮ้ยได้ยินเสียงจากข้างล่าง โอเคเรียบร้อย เปิดนี้ก่อน เผื่อได้ มันไม่มีทางฮุกมาโดนเราได้หรอกนะฮะเราพันสายสิญจน์ไว้แล้ว เอาพันสายสิญจน์ไว้แล้วนะ มันไม่มีทางทำได้หรอก เพราะทำได้มิงก็โกงเกิน โอเคนะยามเรามาช่วยแล้วนะยาม เอาไม่ใช่นะยามไออ๋อง <laughs> นึกว่านะยามเห็นเสื้อฟ้า โอเคมาช่วยมาช่วยมาช่วย เฮ้ยผมสวดตรงนี้ดีกว่า <laughs> มันจะได้ดึงอ๋องโดนนะฮะ จะได้ไม่โดนผม โอเค ไป เปิดตรงนี้ก่อนเผื่อได้อะไร โอ้ได้ขวดน้ำโอเค เฮ้ยผมเอานี่ดีกว่าวะเอายันดีกว่า ยันน่าจะมีประโยชน์กว่านะฮะโอเค ผียามผีนักโทษอยู่ข้างบน มาทำพิธีตรงนี้ต่อนะฮะ โอเคฮะทำต่อ เดี๋ยวเข้า อย่างน้อยให้ได้สักครึ่งทางแล้วเราก็ไปทำตรงจุดเกิดเรา ดีนะที่รู้สึกว่าเซอร์เนกตี้นี้เขาเล่นเป็นเพราะว่าเขาทำพิธีนี้อยู่ห่างๆกันมากเลยอะ ผีจะได้แบบว่าโซนไม่ได้ครอบคลุมหุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว มันจะล่อใครเนี่ยมันจะล่อใคร ไม่ล่อเรานะฮะงั้นเราไปทำตรงนู้นต่อไป
ทำตรงนู้นไปโอเค
ไงหวัดดีมาช่วย อุ้ยโทรศัพท์ดัง มาเหรอมาเหรอหุยมาโอ้ยดึงโดนเราโอ้โหมึงดึงผ่านสายสิญจน์ มึงเกินไป มึงเกินไป <laughs> แม่งดึงผ่านสายสิญจน์ได้ เฮ้ย สุดจัดประหลัดบอกชิปหายแล้วครับหายาก่อนเลย <laughs> ดึงผ่านสายสิญจน์เอาเรื่องโอเคยานี้ขอแล้วกันนะ มันสุดมากผีนักโทษมันสุดมาก เกินไปว่ะ ไม่ได้แล้ว เราต้องหายาและหายาให้เพื่อนด้วยนะฮะ ผีนักโทษนี่น่าจะอยู่ข้างล่างนะ ผ่านสายสิญจน์นี้ก่อนผมไปสวดตรงนู้นต่อดีกว่า นะฮะ โอเค มาแล้ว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  น่าจะอยู่ประมาณกลางๆอุ๊ยอยู่ตรงนู้นนี่ว่า โอ้โหส่งล่างดีกว่าส่งล่างดีกว่า นะฮะโอเค992ที่แล้วเหรอ992ที่แล้ว โอเคงั้นเหลือตรงนี้ ตรงนี้ยังตรงนี้ยังอีกที่เดียวตรงนี้อีกที่เดียว
Okay.
รีบรีบรีบได้อยู่หัวน่าชนะชนะแน่นอนงานนี้บอกได้คำเดียวเรียบร้อยโอเคไป เราไปอีกที่หนึ่ง ฮ่าฮ่า มึงเสร็จกูแน่ไอ้นักโทษมึงโดนแน่บอกได้คำเดียว บอกได้คำเดียว มึงไม่รอดแน่นอนโอเค เปิด อีกที่เดียวฮะไป เราหาอาวุธเลยนะฮะ ไปตีผี เราวางอาวุธไว้ตรงกลางเพียบเลยนะแต่ว่าผมหาไว้อีกอันนึงดีกว่าเดี๋ยวแค่ที่เดียวเราไปเปิดให้ก็ได้ ผมหายาให้เพื่อนดีกว่านะฮะแบบว่าตอนที่เราสู้กับผีแล้วเลือดโดน damage อะไรอย่างนี้เพื่อนจะได้แบบว่าช่วยเพิ่ม HP ได้โอ้โหไม่มีเลย ลูกประคำดีกว่าวะ เราต้องไปเปิดตรงนู้นนะเหลือแค่ตรงนู้นที่เดียว งั้นรีบไปดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค อู้อยู่นู้นนี่ว่าอุ้ยมันโซน มันโซน มันโซนว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ มันโซนพื้นที่ เอาไงเอาไงเอาไงมาสิมาสิ
It's so hard to say it, but darling, let's face it. These feelings we're feeling cannot.
A few moments later.
อ่ะ อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เฉย เอาต่อเร็วเข้าทัน เอ้ย ทันปั๊บเรียบร้อยฮ่าฮ่ามึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้นักโทษหัวโปก มึงเรียบร้อยครับผม มาเยอะหูยไม่โอ้ยมันตันกูมันตันวายวาย กูเป็นบ้าแล้วกูเป็นบ้าแล้วเฮ้ยมันโกรธมันโกรธผมอะมันโกรธผมมึงโกรธกูทำไมกูแค่ทำพิธีจะเอาเฮ้ยแย่แล้วชิบหายอาวุธไม่มีอาวุธไม่มีอาวิกไม่มูอาวุธไม่มีมึงมาดิตามมาสิไม่ตามอีกตามมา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 เยอะเฮ้ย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 ขึ้นเจอได้อยู่ โอเคเรารีบหาอาวุธไปสู้กับมันนะฮะ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า <laughs> อย่าหวังอย่าหวัง อย่าคิดว่าวางได้แค่นั้นน่าจะทำอะไรได้ไม่มีทาง ต่อยมันต่อยมัน ตุยตุยตุยหลังมันตุยหลังมันตุยตูด ไปตายซะไอ้ เฮ้ยเรียบร้อยนะฮะ นั่นน่ะโซนพื้นที่เหรอฝันไปเถอะ โอ้ยรู้สึกว่าใน part นี้ผมไม่ได้มาจุกเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยได้จุกเท่าไหร่ มันเป็นผีนักโทษได้แหละผมไม่ค่อย <laughs> ผมกะว่าอยากจะจุกกับผีเบลซะหน่อยแต่ว่าเจอผีนักโทษนี่คือ เปลี่ยนแผนเลยเปลี่ยนคอนเทนต์เลย โอเคก็เอาคลิปนี้ลงแล้วกันนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับทางช่อง Foxtailgaming กันด้วยครับถ้าคลิปใหม่ๆทางช่องเราสกอร์เรามากกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะช่วงนี้จะลงคลิปให้แบบว่าบ่อยๆมากยิ่งขึ้นนะฮะวันสงกรานต์นี้จะได้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ ชอบ Foxtail Gaming จะได้มีคลิปใหม่ๆดูกันเยอะๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม